มีชื่อ คือเรื่องชื่อเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะเพราะว่าพี่ไม่รู้เลยว่าพี่จะตั้งชื่ออะไรยังไง พี่คิดไปนู่นไปนี่พี่เลยมีโอกาสได้คุยกับพี่ป่านพี่ป่านผู้จัดการว่าแบบ ชื่อ จะตั้งชื่ออะไรดีเพราะอยากให้เป็นแบบถ้าเป็นตัว CMZ ตัว customize อะอยากจะตั้งชื่อให้มันแบบ เป็นตัวตนที่สุด โอเคที่สุดอย่างในตัวของไอ้โอ๊ตอะ พีเจอะพีพีปูเรามันคือเขาบอกว่าเขาชอบกระบี่เขาอยู่กระบี่อยู่กระบี่นึกถึงอะไรนึกถึงเกาะพีพีก็โอเคก็ชื่อเป็นชื่อเกาะพีพีชื่อปูเราบาลีปู ส่วนของเราอ่ะคืออยากให้มีความหมายในเรื่องของ ความแบบ ทรงจำจดจำอะไรอย่างเงี้ย ก็พี่เลยได้โอกาสคุยกับพี่ป่าน พี่สังเกตครั้งหนึ่งตลอดว่าโอจะชอบมองฟ้า ก่อนลง เลยพี่ก็ถามว่าเอ้ยใครคือคน ที่โอนึกถึงแล้วก็สำคัญ ตอนแรกพี่ป่านพี่นึกว่าแบบเป็นแบบแม่อะไร พี่ป่านบอก ตา ใช่ป่ะ ตาควรสมควรใช่ไหม ฉะนั้นก็พี่ก็เลยคิดว่า ในความสำคัญของถุงมือตัวเนี้ย โอก็ไม่ต้อง มองฟ้า หาตาแล้วเพราะว่า ก็ ถุงมือตัวนี้ นี่ ถุงมือตัวนี้ ชื่อตาควร ชื่อรุ่นตาควรครับ ตาควร ตาควรคือตาของโอ เพราะฉะนั้น โอลงสนามไปโอไม่ได้ลงคนเดียวนะ โอลงไปกับตาแล้วก็ ไม่ต้องมองฟ้าละอยู่ตรงนี้ละอยู่ในมือโอละ นี่แหละ ที่ว่าขออนุญาตนะที่ตั้งชื่อให้มันเป็นอะไรที่เป็น customize ของเราที่สุดจริงๆ อยากให้มีความหมายโอ้ยพูด กะให้โอร้องไห้นะไอ้นี่จะร้อง
ใช่แล้ว เดี๋ยวเยอะ
พี่เลยอยากให้แบบให้มีความหมายมากๆพี่ขออนุญาตตั้งชื่อว่าตาควร นะ ให้อยู่ในมือของโอ แล้วก็สู้ไปกับโอไม่ได้สู้คนเดียว
แบบเป็นอันนี้แต่แกจะชอบแบบ ไปดูทุกที่ที่ผมไปแข่งอะไรเงี้ย ใช่ครับ ไม่ว่าจะไกลไม่ว่าจะใกล้ ขนาดแบบบอลนักเรียนพวกแบบ ไกลๆที่ต้องเดินทางไกลอะไรเงี้ยแกก็ เหมือนทางผอ.อะไรเงี้ยเขาก็ อยากให้แบบครอบครัวไปก็เลยตาก็จะ นั่งรถไปด้วยแล้วก็ไปดู ที่ ไม่ว่าจะเป็นหนองคายไม่ว่าจะเป็นอะไรเงี้ยที่มันไกลๆอะไรเงี้ยแล้วแกสุขภาพไม่ค่อยดีด้วยช่วงนั้น แกก็พยายามไปดู ประมาณนั้นนะครับแล้วแกก็เนี่ยแกเป็นคนที่แบบ เป็นคน แนะนำเป็นคน บอกว่าต้อง ถ้าเนี่ย ถ้าชอบฟุตบอลก็เลยก็ไปให้สุดไปเลย ก่อนที่แกจะเสียนะที่แกบอก ผมก็เลย ทิ้งการเรียนแล้วก็ไปเส้นทางฟุตบอลอย่างเต็มตัว ประมาณนั้น
เยี่ยมเลย ก็เป็นเรื่องราวนะครับ story แล้วล่ะโอเคขอบคุณมาก
เนี่ย
บิวบิวบิว